เห็บ หูใหญ่ก็ได้ไก่ตัวนี้ก็ หูมัน
ไก่แม่สองโตเลยได้แถวนี้ได้
ไก่แม่ซองเลย
มันจำเป็น
หนึ่งเลย
ครับบ่เอาบ่มีแนวกินนะ
ปอโต
เพราะมันไก่อยู่โซนนี้มันก็หลายเด้ กับทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนในยามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมา แต่แคมป์แล้วล่ะออกมาอยู่หากินคือเก่านะ มาลัดไก่ป่าลงคอนพี่น้องเลย เดี๋ยวติดตามรับชมนำกันว่าสิได้เต็มอยู่บ่นะ ไก่ป่าขันเลยสวยเลย จักจั่นจนหญ้าหอมเลยพี่น้อง เรียบร้อยเลยพี่น้องยิงแล้วไก่นะ ตอนนี้เขายิงไปแล้วนะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนนะเพราะว่า มันตกลง ปากกระชะนะ จักสิหาเห็นหรือพอแหละเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน นี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ยังบ่ตายเลย ปีหาดเบิดเลย ไปเฮือกสุดท้ายบ่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย คือว่า เช้านี้ มานแต่เช้านะ ยังเชิงนึงยังขันอยู่ ได้ยินเสียงขันอยู่เชิง นี่แหละเชิงนี้แหละยังได้ยินเสียงขันอยู่ โอ้ตัวนั้นยังขันอยู่ ถือว่าเฮาย้างขึ้นมาก็เจอแล้ว มันขันเลย เฮายิงไปรอบหนึ่งนะ แก๊บ แต่แก๊บ เฮายิง บัดแล้วมันชึงแต่แก๊บมันยังชึงอยู่ ติดแก๊บอีกยิงจึงได้ ตกลงนะ เดี๋ยวเราสิไปเชื่อไก่ตัวนี้ กำลังกระตาอยู่พี่น้องเลย แต่ว่ามื้อนี้มันแต่เช้าอยู่น่าจะ มีโอกาสอีก เดี๋ยว คือปีมันหาดไปเลยปีมันจะพร้อมยังไปพี่ได้ มันปิ้นค้างเชียวเห็นพ่อแต่ขมุมอยู่เลย ก็ ยิงเลย โอ้ยเห็บ หูใหญ่ก็ได้ไก่ตัวนี้ก็ หูมัน แต่ว่า มันแล้ว
Bluetooth.
เดี๋ยวไปต่อฉีกนะ
Connected.
โดยโค้งเลย โดยแหลมขนาด ช่วงนี้อาจจะมีแต่คลิปไก่ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮามาหากินโซนนี้นอกจากไก่แหละ มันบ่มีสัตว์แนวอื่นเลยนะ เดี๋ยวเฮาสิ นั่งเฝ้าเฮอลูกมันฮ้อง มีไก่ขวานำตีน มีไก่ขวานำพี่น้องเอ้ย ฮ้องมันฮ้องจึกอื้อจึกอื้อ ยังมีไก่ขวานำ ออกมานี่ก็เจอไก่เมลูอ่อนนี่ ไก่ผู้ทั้งไก่ผู้ทั้งไก่แม่ แถวนี้อาจจะมีเสียงจักเสียงเพราะเป็นบ้านคนอยู่ ได้สองตัว แถวนี้กล้วยป่าจะหลายเป็นพิเศษแถวนี้ เลาะมือนะสวยเลย ถือว่าได้สองตัวมัน ได้ไก่ผู้กับไก่แม่ จุ่มนี่ยังกระตายอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นจังน่าจัดการมัน อยู่ในนี้กลุ่มนี้ มีไก่ขวาเลยก็บ่ เราคิดว่าสิมีไก่ขวามีไก่ขวาเสือ เสียงอีด อีด ต้นเวกนี่เขากระปุได้ปี เกือบปี ง่ายไว้นะต้นวิก มีทางไปหกเลย โอ้หกลี มีทางไปนี่ โอ้ย ลบคืนเนี่ยพี่น้อง มนมาผิดทางเลย ไปนี่ แต่เราพากันลงมานี่ก็ มา ปาดไม้เฮิดเจ้าของหน้าเพิ่นนี่เพิ่นจะได้เถงหน้าก็เลย รู้จักกันแล้วก็เพิ่นขอช่อยแล้วก็พากันมา ช่อย เอาไม้นี่แหละไม้มันล้มพี่น้อง ลมพัดมันล้มแล้วเพิ่น จะได้เถงแล้วก็เลยมา ปาดไม้ให้เพิ่น เพิ่นปาดไม้ให้เพิ่นอยู่นี่เลยแวะ ทีมงานโทรแวะมานี่ ทีมงานอยู่นี่แหละทีมงาน ตัดไม้ตัวมันล้มมันขนตัวนี้ก็ขนหมดหลายลำเต็มเลย ลมเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ ลำนี้ก็ ลมพัดมันล้ม เพิ่นเฮอเอาอ้อเฮอนี่ก็ เพิ่นเฮอตัดอ้อเฮอ ไม่เปื่อยมันไม่มีหะแก้ว มันมีหะแก้วแล้วมันล้ม เวลาลมพัด อันนี้ มันโค่นลง ลมเฮ็ดนะ มันฝนตกนี่แหละ นะ ไงตุ้ยลงไปเลยหมดจากเทเลลำ เพิ่นก็เลย เฮออ๋อเฮอ ลำนี่ก็โค่นลง ลำใหญ่ มันโค่นนะมันมีหะแก้วพี่น้องเอ้ย มันมีแต่หะฟอยก็เลยมันก็เลยล้ม ทีมงานก็ตัด
ไปกับคนแบบเต็มๆก็ใครแน่เว้ย
โอ้ ใกล้จะนี่เลยบัดนี้ ทางนะ
บาง ได้บางสองโต
บางสองโตแล้วก็
ไก่บ่มี
ไก่เฮ้ยยิงป้องดมยิง
บ่ทันมัน
ไหลไม่ทัน
เออนี่ได้ลำยืนนี่คืองามแท้นี่
แล้วใช่
เนาะ
นี่แหละเฮาก็มา ตัดไม้ล้มเพื่อพ่อใหญ่เพิ่นคือว่าเฮา มานี่แหละเพิ่นจะได้เถงหน้าแล้วก็เลย
พอดี
หาทีมงาน ปาดเธอได้ก็เลยพากันมาแวะนี่
มาเด้อพี่น้องพรานแอดหากินมื้อนี้
เพิ่นเอาไก่แม่ชอกโตเลยได้แถวนี้ได้
ไก่แม่ซองเลย
มันจำเป็น
ไก่ผู้หนึ่งเลย
ครับบ่เอาบ่มีแนวกินนะ
ปาดโต
เพราะมันไก่อยู่โซนนี้มันก็หลายเด้
1 2 3 4 5 6 7
อยู่ แถวไห้แถวหน้าคนมีแต่ได้ยินแต่เสียงจักน้องเอ้ยเขาตัดไม้ปลูกมันปลูกนั่นนะ
ตัดไม้ออกแต่ไห้แต่สวนแต่ไห้
ปลูกมันนะครับเขตนี้ก็มีแต่ปลูกมันทั้งหมดนะแต่ลำมัน
คนงาน แนวอื่นบ่อยากได้อีกได้แต่เดือยกินก็บ่กินเพิ่นมาให้กิน
สีแต่ว่าคือมีเยอะครบไปเลยนะ หลามบาง ได้มาเมื่อคืน
หลัง เดี๋ยวพัก
กลับออกมาให้อีกคือก็ ได้ย้างขึ้นไปนี่นะย้างขึ้นไป
ง้างขึ้นนี่เราโค้งลงมาพี่
ย้างขึ้นไปนี่พอดีเลยพอดีมันขัดเลย ได้สองโตมันนี่
โค้งลงมาแล้วก็ เข้าไป มันจะหันห้าง
เอาไปหอดไปมงฮะติงยังยกเห็นเลย จะกินเลย จะกินเลย
ว่าอยู่อันลามบ่ ลามเชือกบัง
หลามบ้างแล้วมันพี่น้องเป็นไปการเมื่อคืน
ไปบ้างตกตู้
บังกระบังไม่กระชะแล้ว หญ้าช้างน้อย เกิด มักเกิดอยู่เฮอหน้าหญ้า เวลาไถหน้าแล้วเลย ไถหน้า ก็ได้แต่ว่า เป็นรถไถนะคู่มือนี่ตั้งเก้าเอาไถควายไถเงี้ยขนาดเลย หญ้านี่เกิด มันจะเข่งได้ฮะมันเวลามัน เงาใหญ่ๆนะ หน้าเพิ่นก็จะเป็นหน้าดงไปน้องเลย หน้าเราก็กว้างเต็มเลย ปีเข้าเป็นเกือบร้อย นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เพิ่นเทงเพิ่นไฟไหม้ เพิ่นจุดขี้เหงื่อเด้อนี่ หรือแต่ต่อ หรือแต่เสานะ เดี๋ยว ต้นไห้ก็เกือบตาย ไฟไหม้เทงเพิ่น ไหม้หมดเลยบ่เหลือเลย ต้นไม้ไห้ก็เกือบ ไฟคอกเกือบตาย เหลือแต่เสามัน จะเฮ็ดเสียงไหม้ก็เลยพอดีได้โอกาส ลมพัดไม้ล้มแล้วก็เลย โทรเฮอ ทีมงานขึ้นมา ปาดไม้ให้ได้วก็เลยพากัน ลงมานะ มาปาดไม้ให้เพิ่น ดอกหวาน อันนี้เป็นเสานะเสาเทงนะนี่นะเหล็กตะปูยังคาคลอกอยู่ หรือเท่าเสานี่แหละไฟไหม้ ไปดังไฟเต้าเฮากันนี่ โอ้ยแดดฮ้อนไปน้องเฮ็ดเวะเนี่ย คาดว่าเยอะแล้ว ภายในมื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละ ปาดไม้แล้วแล้วก็สิกลับนะ แดดก็แล้วก็เฮ็ดเวะเนี่ยกลางเว้น ไปกินข้าว แล้วหรอบ่
ปีนไม้ดีไปทัดก่อน
ปาดข้างหนึงบ่
มาไหม
ยังก็ได้ โอ้ยบ่นะบักไม้
เดี๋ยว เอาขึ้น นี่เลยเอาไปปาดอยู่ห่ม
บ้านนี้มีแต่ว่า
คักมันแดดไหลเลยพี่น้อง เฮ็ดเวะลำบากนะอากาศยามนี้
โย่หักได้บ่หลายเด้ตัวนี้ได้
เอามินๆนะ
ไปกินข้าวกันพี่น้องเฮ็ดเวะต่อ อากาศร้อนแต่เช้าขนาดมันนี้ก็ได้ เอ๊ะหน่อไม้นะอ๋อ แกะปากกับตาละ ได้เลิงแล้วนะฟดคลอกคลอกคลอก
ไม่ใช่จอบด้วยครับ บ่จอบต้มน้ำด้วยครับเป็นบ่ ที่ไม้นะครับ
บ่สำนีงอน้ำน้อยอยู่
ก้อนนี้ก็
โอ้
ตกเก่งนะเฮ้ย
กว่านี่ก็ต้มแล้ว
แกง
มามามาพี่น้องมา
น้ำลายมันไปกิน
เดี๋ยวอามบ้างมานี่
ได้ใช้3 ครั้ง
ใส่ได้เนี่ย
อันนี้ ลาม
กินข้าวกระบังฮะ
บ่ ลามใช้กระบังอันนี้เลยเป็นภาพ
พัดกันบ้าง
เนี่ยยังบ่ได้เข้าออกเชดอกโอ้ย
พลาดกับบ้าง มาพี่น้องกินข้าวเช้ากัน
เด้อพี่น้องเด้อออมบาง กุยกุย
ออกมา
กุย
<laughs> มันก็เลยเรื่องแล้วฮะออกมา
เรื่องและเรื่องได้อันนี้
เรื่องแกง
ดำๆแหล่ๆเอาซื้อมุกซื้อมุกโบบแล้วค่ะหอม
ขมเนาะ คือว่า มาจมมาลาบลาบ เราไม่ได้ โอ้ยไปขึ้นบักลึกๆไม่ได้หรอก
เฮาบ่ฮู้เมื่อเลยมาคืนนี้
มันแจ้งเลยเนาะ จำบ่บ่ดม
3-4 โมง <coughs> นกไปเสียห้องครับ ถ้ามันโง่ช่ำควายเพิ่นไปบลาบลายิงบ้างกัน
โย
โอ้ย ทั้งตาพี่เยอะโอ้กระทึกอยู่หั่นเลยบุญ
คนขี้ย่านไปมันแบบ
บุญ
บ่มันย่างย่างย่าง
นั้นได้
ทั้งหักไม้ทั้งเกลือ
เห็นบ่ คนขี้ย่านไปแบบนั้นเลย
ยิงแม่บ้างอ่ะ
ใส่เสียงรบกวนเนาะ
เอาใจเสียงนะเลยมันยังกับบ่มาใกล้
ตั้ง หึงตกไม้ผมเห็น เรื่องนี้
เอากินข้าวกินน้ำแล้วก็ลุยเวะต่อได้พี่น้องกันบัดนี้ เดี๋ยว
ไปต้มน้ำกาแฟกินได้ไหม
คาดว่า เยอะแล้วภายในมือสองมือนี่แหละเพราะว่าจะกลับนะอากาศมันร้อนเฮ็ดเวะเนี่ยนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีอย่างไรแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพบพอเดี๋ยวใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปพุ่นละบ๊ายบาย